คุณรัตเกล้าสักนิดไหมครับ
ก็พี่แต่งเป็นรุ่นพี่ที่ซียูแมนนะคะแต่ว่าไม่ทันกันคือพี่จบไปหลายปีแล้วดิฉันถึงเพิ่ง
ครับ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เข้านะคะ <laughs> แต่ว่าพี่แต่งก็เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากคือยังแวะเวียนมาให้ เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีกับน้องๆตลอดมาแล้วพอพี่แต่งก็ชวนไปทำงานตั้งแต่ยังเรียนอยู่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพี่แต่งค่อนข้างมาก แล้วก็ตลอดมาเป็นระยะเวลานาน
โอ้
ค่ะ
นะครับพวกนี้ครับเขาเป็นรุ่นที่ เดินตามพี่แต่งแล้วก็เหลียวมองพี่แต่งทั้งนั้นเลย
อีกคนหนึ่ง
อีกคนนึง
ไม่จริงค่ะพี่คือถ้าเดี๋ยวค่ะต้องขอแก้ว่าถ้าไม่มีพี่ช่วยสนับสนุนในวันนั้น หนูก็คงจะไม่ได้เดินบนเส้นทางดนตรีในวันนี้นะคะ
โอ้
ขอบคุณมาก
ค่ะจริงๆค่ะ
โห
ขอบคุณครับ
คุณรัตเกล้าคุณโก้นี่ก็ออกแนวแบบผู้ดีนะ
คือผมเชิญน้องๆพวกนี้มาเนี่ยเพื่อให้สื่อมวลชนรู้ว่าผมเนี่ยก็คบคนดีๆด้วยนะครับไม่ใช่คบคนแบบ
โอ้โห ช่วยได้ นี่นาโอ้เดี๋ยวแต่พี่ดี้เดี๋ยวได้เล่นแล้วอีกแป๊บเดียวอีก3 คน พี่แตง นี่วันนี้ไม่พูดไม่ได้นะ
คุณนินานี่ เห็นในทีวีเห็นผมแดงๆนะอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงหนึ่งแล้วก็ได้เห็นน้ำเสียงเขาอะบอกว่าเสียงน้องเขาน่าจะร้องเพลง
ใช่
พวก standard jazz ได้เพราะนะ
อืมอืม
แล้วก็ถามทีมงานว่าคนนี้ใครคนนี้ใครก็ได้ชื่อว่าน้องยารินดาได้ฟังหนาหูว่าเป็นน้องยารินดาเชิญคนนี้ได้ไหมพี่ขอเลยว่า
โอ้โห
ขอให้พวกแม่สื่อแม่ชักเนี่ยไปทาบทามอันนี้ไม่กล้าเพราะว่ารู้ว่าเป็นที่รักของใครหลายคน
นี่ตกลงปิ๊งจากสีผมหรือปิ๊งจากเสียงเนี่ย
<laughs> เสียงก่อนแล้วไปดูสีผมเขาแบบเขากล้ามากก็เลยเชิญมา
สีผม แล้วนี่นาตอบว่าไงฮะตอนที่เขาเชิญ
อ๋อตอบโอเคทันทีค่ะเพราะว่าพอทราบว่าเป็นพี่แต่งคือเด็กๆโตมากับเพลงเฉลียงนะคะแล้วก็ความที่พอทราบว่ามีศิลปินหลายๆคน มากมายที่คือตัวนาเองเนี่ยรู้สึกชื่นชอบชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่าใช่แค่ได้แบบร่วมเล่นเวทีเดียวกันแล้วก็
มาร่วมด้วยใช่ไหม
มันมีคอนเสิร์ตน้อยครั้งมากในเมืองไทยที่มีวงดนตรีออเคสตรามาเล่นด้วยซึ่งรู้สึกว่าโอ้โหเป็นโอกาสดีของชีวิตมาก
ไม่ปฏิเสธเลยไม่ขอคิดดูก่อนเลย
ๆไม่
แล้วน้องเขาก็ไม่ใช่เป็นนักร้องธรรมดาเป็นอาจารย์สอนที่คณะสถาปัตย์
เป็นอาจารย์ด้วยฮะเก่งมาก
จุฬาด้วยนะ ไม่ก็เปลีกเวลามาต้องขอบคุณน้องนีนาด้วยนะครับ
โอ้ไม่ค่ะขอบคุณที่แต่งนะคะ
มาคุณเบน
คุณเบนนี่สุดยอดนักร้องสมัยนี้ยุคนี้เลยต้องเบน
ครับ โอ้ เสียงแค่ออกกระเสากระเสานะ
สุดยอดดู
คือผมเนี่ยโตมากับรุ่นคุณสุเทพนะเสียงขยี้แพรในฟองเบียร์ใช่ไหมนี่ยุคนี้เป็นอย่างนี้เลยนะ
ดูตัวถังเป็นไง
<laughs> พี่ไม่ใช่รถ
ตัว ถังแน่นมาก
ฟูเผา
โอ้โหแบบพี่น้ำเสียงพี่แบบ
ขอบพระคุณอยากจะขอบคุณพี่แต่งมากๆนะครับที่ให้เกียรติน้องอย่างผมนะครับผมอาจจะดูหน้าแก่แต่ว่าผมเกิดไม่ทันยุคเฟื่องฟูของพี่แต่งของเฉลียงนะครับ
ครับ
ถามจริง
แต่ว่า ผม20 กว่าๆนะครับแต่ว่าอิทธิพลหลังทั้งหลังหลายๆหลายๆอย่างหลายๆเพลงที่ทำส่งผลให้ผม
โอ้
มีทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่เชิญผมมารู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมให้เบนเขาร้องเพลงของหม่อมหลวงพวงร้อยสนิทวงศ์ชื่อเพลงเงาไม้
ครับ
โอ้โห
สุดยอด
น่าฟังเนาะ
ต้องไปฟัง
โอ้โห
เรียบเรียงเสียงประสานเป็นบอสโนวาแจ๊สกับเครื่องสายเพราะ
ท้าทายมาก
ต้อง ไปชมต้องไปฟัง คุณโป้
ๆครับ
โยคีเพลย์บอย
อันนี้
ครับสวัสดีครับ ฟังเพลงพี่แต่งมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ในการทำงานตลอดมาเนี่ย ถ้าสักครั้งหนึ่งได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่แต่งเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่พูดแบบทหารเลยเหมือนมีใครครอบงำมาให้พูดอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่มีใครครอบงำมาเขียนสคริปต์
ไม่มีครับไม่มีครับ
โป้นี่สไตล์เพลงของโป้เนี่ยเขาจะเป็นพวกประมาณปี
เหรอ
70 เป็นพวกดิสโก้พวกร็อกแบบสนุกสนุกยุคนั้นนะผมก็เลยบอกว่าร้องพวก CCR ได้ไหมพวก You May Be Right สนุกสนุกมันมีเสียงแซก
อ๋อเต็มที่เลย
ที่เลย
ทีนี้น้อง Nat สุดท้องแล้ว
น้อง Nat
น้อง Nat ของพี่แต่ง
นี่สนิทกันสนิทกันเป็นเพื่อนกัน
โอ้ย
นี่
พี่
อยู่โรงเรียนห้องเดียวกันนะ
เอ้ยแต่ปีไหนกับปีไหน
ไม่ผมเป็นอาจารย์เขาเป็นนักเรียน
เลยโอ้โห
ก็รู้จักกับพี่แต่งตั้งแต่ปลายปี 2008 นะครับ ตอนนั้น Nat มีมินิคอนเสิร์ต
นี่รู้จักกับพี่แต่งปลายปี
ก็เลย
2008 ไม่นานนะ2 ปีปีกว่าๆนี่เอง
เขาเพิ่งได้ตำแหน่งAF
2 ปีประมาณ 2 ปี พี่
ยอดเยี่ยมใช่ไหมเป็น The Winner
ตอนนั้นครับผม แล้วก็เชิญพี่แต่งไปเป็น guest ในมินิคอนเสิร์ตของ Nat แล้วพี่แต่งก็ให้เกียรติไปเป็น guest ด้วย ตอนนั้นก็เลยได้ร่วมงานกันครับแล้วก็คือในฐานะที่เป็นศิลปินที่คิดว่าน่าจะน้อยประสบการณ์ที่สุดบนเวทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมาก รู้สึกโชคดีมากที่ได้มาอยู่บนเวทีกับรุ่นพี่ทุกๆคนที่มากความสามารถอย่างนี้นะครับ ก็ต้อง
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นมากครับ คืออยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันชื่อ Once in a Lifetime ก็จริงแต่เชื่อว่ามันไม่ใช่ Once in a lifetime ของพี่แต่งคนเดียว แต่มันเป็น Once in a lifetime ของ Nat ด้วย แล้วก็
เออโอ้
น่าจะเป็น Once in a lifetime ของทุกๆคนที่ได้มาชมคอนเสิร์ตในวันนั้นด้วยครับ
ตอนที่เล่น AF4 ครับเนี่ยอันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
โอ้ย <laughs> ตื่นเต้นคนละแบบครับ ตอนนั้นมันตื่นเต้นคือในเชิงที่ว่าเอ้ยเรากำลังตามล่าความฝัน แต่นี้มันเป็นความฝันที่เติบโตมากขึ้นมากขึ้น เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นและสวยงามขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
น้องพูดดีนะ
บอกแล้วว่าศิลปินยุคหลังๆเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนดี
แม่ โอ้โห intro รับมาทันทีโอ้โหฟังดูมีอารมณ์นะเสียงเปียโนเมื่อสักครู่นี้ เหมือนมีอารมณ์
มีอารมณ์ไม่รู้อารมณ์อะไรหิวข้าวด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอาละฮะเดี๋ยว
นี่แล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะบอสไม่ได้มาใช่ไหมครับไม่ได้มามี
ไม่ได้มานะฮะ นีโน่
ปีไม่ได้มานีโน่ไม่ได้
ปีไม่ได้มา
ครับแล้วก็ที่สำคัญอีกคนหนึ่งอันนี้เป็นรุ่นน้องแล้วก็เป็นเพื่อนคู่กันมาทำดนตรีเป็นโปรดิวเซอร์ให้หลายๆอัลบั้มด้วยกันมาไม่ว่าจะเป็นอ้อมสุนิสาพงษ์พัฒน์วัชรบรรจงโคโค่แจ๊สนะครับ ผมก็เชิญมาให้เป็น music director งานนี้ดูแลวงดนตรีแล้วก็ดูแลเรื่องการเรียบเรียงเสียงประสานนะครับคุณโดมทิวทองครับ
โอ้ โหพี่แจมทีวีทันเดอร์จ่ายค่าตัวเขาไหวเนี่ยเชิญมาเยอะแยะขนาดเนี้ย
ก็พี่สมพงษ์ก็จะ หัวเราะทั้งน้ำตา บอกว่า
เห็นภาพ
กระดกเวลาพวกเราจะรู้นะเวลาไปเล่นดนตรีมันต้องมีค่าวง backup เราเป็นศิลปินแล้วก็มีค่าวง backup ส่วนใหญ่ค่าวง
ครับ
backup เนี่ยจะราคาจะย่อมเยาวกว่าศิลปิน
ครับ
เช่นค่าตัวศิลปิน 20,000 วง backup 4 คน 15,000 นี่ศิลปิน 16 คน
ค่าตัว
ค่าตัวประมาณล้านหนึ่ง วง backup 2 ล้าน
โอ้โห
ยิ้มทั้งน้ำตา
คงจะได้จัดเพียงครั้งเดียว
แต่ความสมบูรณ์มันไม่เกิดถ้าไม่ได้วงดนตรีระดับคุณภาพระดับนี้ เสียงที่สมบูรณ์มันไม่เกิดเพราะนั้นขอสักครับถ้าจะทำพี่สมพงษ์บอกเต็มที่เต็มที่
พี่แต่งมีเห็นคุยมามากแล้วมีเรียกน้ำย่อยโชว์ซะหน่อยไหม
เอาเหรอ
ตอนนี้เลยเขาบอกตอนนี้เลย
อ่ะพอได้ นี่
ทำไมอ่ะ
เล่นแล้วเล่นแล้วนั่งเลย ดังสิ เอาสักเพลงนึงเลยนะนี่ เดี๋ยวลองกดดิ ดังเลย
ไม่เล่นไม่โชว์ซะหน่อยไม่ได้นะ
เอาหน่อยแล้วกันนะ ปกติ พี่เป่าแซกพี่เป่าแซกได้ ประเพณีนี้เขาเรียกว่า jam session คือไม่ได้นัดกันมาก่อนแต่ว่าจะเล่นให้ฟังนะครับเชิญอาจารย์ธนิต อันนี้เอาแซกมาหรือเปล่าฮะ โอเคโอเค เอา แมวอยู่ในแซกแล้ว อันนี้เลยเพลงนี้เลยก็ได้ พี่นี่เล่นเปียโนแล้วกันนะ เพราะว่าเนื้อก็มั่วทำนองก็มั่ว ฮะ เอาไมค์ด้วยใช่ไหม พี่นี่ช่วยร้องด้วยแล้วกัน เนี่ย
ฮัลโหลไหว
เพลงถูก
พี่แต่งไหวไหมเนี่ย
ฮะยังไง
ไม่ไหวข้ามไปก็ได้นะช่วงนี้ ไหวไหมเนี่ย
ได้ มาโก้มา เอาไหนโก้แซก โก้เป่าแซกด้วย อาจารย์เชิญครับ
โหนี่โชว์ทีมเวิร์กกันสดๆไม่ได้นัดกันเลยนะฮะ
เลยต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับไม่ได้นัดต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห นี่ไม่ใช่ขลุกขลักนะฮะเรียกว่าการโชว์สดเรียลิตี้
ดี
ดีเนาะ
ร้องคำแรก ร้องคำเดียวเลย นี่ฮะตามนี้นะ
แซกทั้ง3ตัว